สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกหนูนะคะ PoppyBase นะคะเอ่อวันนี้กลุ่มก็กลุ่มของพวกหนูก็จะมานำเสนอเอ่อระบบการสั่งซื้อนะคะโดยระบบการสั่งซื้อจะมีสองข้อมูลด้วยกันคือข้อมูลของ Customer ก็คือลูกค้าและข้อมูลของคำสั่งคำสั่งซื้อนะคะข้อมูลของลูกค้ากันก่อนนะคะ แล้วก็กดคลิกไปอ่าข้อมูลของ Customer นะคะข้อมูลของ Customer เอ่อจากข้อมูลที่เรานำเข้ามาจาก Access นะคะตอนนี้ เราได้นำเข้ามาจากข้อมูลข้อมูลใน Access นะคะ เราได้เพิ่มมา แล้วก็เอ่อในกรที่ในกรณีที่เราอยากจะเพิ่ม เพิ่มข้อมูลจากที่มีอยู่แล้วให้เราทำการกดคำว่ากดคำสั่งเพิ่มนะคะอาพอกดคำสั่งเพิ่ม ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะเคลียร์ให้เรา แล้วก็เพิ่ม รหัสลูกค้าที่ช่องรหัสลูกค้านะคะเอ่อจากที่มีอยู่แล้วคือ เอ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็ใส่ต่อเลยค่ะว่า เอ หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปเป็นชื่อ ชื่อเราก็จะใส่เป็นสมมุติขึ้นมานะคะต่อไปก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ สิบหลักนะคะ ต่อไปอีเมล อ่าต่อไปพอป้อนอีเมลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการป้อนที่อยู่ โดยป้อนที่อยู่นะคะจาก อี อาร์ diagram ของกลุ่มพวกหนูนะคะก็จะมีตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ แล้วก็จะใส่สี่ข้อมูลนี้ลงไปในที่อยู่นะคะอ๋อก็จะเป็นตำบลอย่างแรกตำบลตำบลอาสมมติจะเป็นตำบลนาประดูนะคะอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ก็รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีก็คือต้องมีสิบหลักนะคะเอ่อหนูก็จะส่งเป็น โอเค หลังจากที่เราป้อนข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดบันทึก อ่า มันก็จะขึ้นมาว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็กดโอเคค่ะ กดโอเค ข้อมูลที่เราเข้าได้ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอ หนึ่ง ศูนย์ เอ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ Wilson Ballistic นะคะ ข้อมูลก็จะเข้ามา และถ้าเกิดเราต้องการป้อนข้อมูลคนต่อไป เราก็ให้เรากดเพิ่มนะคะ ข้อมูลทุกอย่างก็จะเคลียร์ให้เราค่ะ แล้วเราก็ป้อนข้อมูลต่อ แล้วกดบันทึก แล้วก็กดบันทึกเสร็จ ข้อมูลก็จะเข้ามา แล้วก็เสร็จนี้ถ้าต้องการเพิ่มคนต่อไปก็กดเพิ่ม ทำเรื่อยๆนะคะ ต่อไปกรณีที่เราต้องการลบข้อมูลนะคะ อย่างเช่น เราต้องการลบข้อมูลของรหัสลูกค้า รหัสลูกค้า เอ หนึ่ง ศูนย์ แปด เรากดค้นหาค่ะ อ่า กดค้นหาข้อมูลก็จะขึ้นมานะคะ หลังจากข้อมูลขึ้นมาในนี้ก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ หลังจากนั้นเราก็กดลบค่ะ อ่า ข้อมูลก็จะหายไปนะคะ เราต้องการแก้ไขข้อมูล อย่างเช่น เรายกตัวอย่างมาเช่น อย่างเช่น เอ่อ รหัสลูกค้า เอ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ที่เราเพิ่งเพิ่มไปเมื่อสักครู่นะคะ เอ่อ ให้เรากดค้นหาก่อน กดค้นหาเสร็จ เมื่อเราต้องการแก้ไข เราก็กดเข้าไปที่ ที่ช่อง อย่างเช่น เราจะแก้ไขช่องของที่อยู่ สมมุติเราจะไปลบว่าอำเภอ สมมุติที่เรากรอกมันไม่ใช่อำเภอเมือง เป็นอำเภอโคกโพธิ์ สมมุติว่าเป็นอำเภอโคกโพธิ์นะคะ อ่า หลังจากเราแก้เสร็จเรียบร้อยให้เรากดคำว่าแก้ไขข้อมูล ข้อความมันก็จะขึ้นว่าแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดโอเค แล้วกดบันทึกค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ เอ่อ หาข้อมูล การเพิ่ม การลบ และแก้ไขของข้อมูลของลูกค้า Customer นะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งซื้อนะคะ อ่า โดยอันนี้ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ จะเป็นข้อมูลที่เพิ่มมาจากโปรแกรม Access นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราต้องการเพิ่มข้อมูล เราก็กดที่เดิมเลยค่ะ กดที่คำสั่งซื้อ รหัสคำสั่งซื้อ แล้วก็เพิ่มข้อมูลไปเลยค่ะ ตัวนี้จะใช้รหัสโค้ดเป็น S นะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ในกรณีที่เราจะเพิ่ม เอ่อ คำสั่งซื้อของลูกค้านะคะ ก็ให้กดที่ชื่อนามสกุลในช่องด้านบนเนี่ยนะคะ เป็นการเพิ่มชื่อในนี้ด้วย ก็จะเป็น สมมติเป็นชื่อ ก็รหัสลูกค้า รหัสลูกค้าเราก็อิงมาจากอันนู้นเลยนะคะ แล้วก็เสร็จนี้เราก็กดบันทึกค่ะ หลังจากที่บันทึกเสร็จแล้วนะคะ หา ออเดอร์ของคนแรกนะคะ เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง กดค้นหา อ่า ข้อมูลก็จะขึ้นมานะคะ ว่าเราต้องการแก้ไขแล้วกด แล้วก็เพิ่มนะคะ โดยในเนี้ยเรายัง เอ่อ ยังไม่ได้ใส่ข้อมูลในวิธีการชำระเงินนะคะ ก็กดเพิ่มให้เขานะคะ อ่า กดแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ อ่า หลังจากได้แล้วนะคะ และกรณีที่จะลบก็เหมือนกันเลยค่ะ กดค้นหาคำรหัสการสั่งซื้อ เสร็จนี้แล้วการลบ กดลบค่ะ อ่า ข้อมูลของรหัสลูกค้า เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะหายไปนะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ